หากใครที่ชอบตึกดีไซน์แปลกตาเนี่ยคงจะคุ้นเคยกับตึกคอนโดของ AnandaDevelopment ไม่ว่าจะเป็น ideo Q จุฬาสามย่าน Ashton จุฬาสีลม หรือว่า Ashton อโศกพระราม 9 แต่ในวันนี้เนี่ย Condonewb พาทุกคนมาอยู่กันที่ IdeoMOBI SukhumvitEastPoint ตึกแฝดดีไซน์แปลกจาก AnandaDevelopment ในย่านบางนานี้ คอนโด ideo ตัวนี้เนี่ยทุกคนหลายคนที่อาศัยอยู่ในย่านบางนาหรือว่าแบริ่งเนี่ยคงจะเคยเห็นตึกคอนโดโครงการนี้มาบ้างแล้วเพราะว่าตึกของเขาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นและก็ใหญ่มากทีเดียว ตัวโครงการเนี่ยอยู่ติดกับถนนสุขุมวิททางด้านหน้า และก็ห่างจากตัว BTS บางนาเนี่ยประมาณ 250 เมตรเท่านั้นเอง ซึ่งอันนี้เป็นความรู้ใหม่คือเพิ่งได้รับความรู้เรื่องนี้เนี่ยมาจาก marketing ของอนันดาเมื่อกี้เลยว่าแบรนด์คอนโดของอนันดาเนี่ยเขาแบ่ง segment เนี่ยจากระยะเดินจากตัวโครงการไปถึงตัว BTS อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเป็น ideo MOBI ใช่ไหมทุกคนก็ห่างจากโครงการประมาณ 250 เมตร ก็จะเป็นตัว Mobi แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแอชตันหรือว่า Q เนี่ยก็จะใกล้กว่านั้น และถ้าเกิดไกลกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็นตัว ideo ปกติ หรือว่าเป็นเวนิโอไปประมาณนี้ เรื่องความอุดมสมบูรณ์ของตัวโครงการเนี่ยในย่านบางนาเนี่ยมันเป็นย่านที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วทุกคน ในอนาคตเนี่ยมันจะมีแบงคอกมอลล์บริเวณสี่แยกบางนาด้วย และณตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกบ้านอยากจะไปห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเนี่ยก็มีทั้งตัวเซ็นทรัลบางนา และก็อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงด้วยก็สามารถเดินทางทาง BTS ได้ด้วยเหมือนกัน ส่วนในเรื่องของการเดินทางเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราติด BTS แค่ 250 เมตรเนอะ BTS บางนา คนที่ทำงานในโซนสุขุมวิทหรือว่าโซนในเมืองต่างๆที่ BTS ไปถึงเนี่ยก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกเลยเพราะว่าเป็นสายสีเขียวมันต่อตรงเข้าไปถึงสยามยิงยาวไปถึงหมอชิดเนี่ยทุกคน ส่วนคนที่เดินทางด้วยรถยนต์เนี่ยตรงบริเวณสี่แยกบางนาเนี่ยก็มีทางด่วนบางนาที่สามารถเข้าออกเมืองได้ แล้วก็มีทางพิเศษบูรพวิถีด้วย ส่วนถ้าเกิดอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ออกจากโครงการเลี้ยวซ้ายไปทางสมุทรปราการเนี่ยก็ไปขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกไปเชื่อมต่อกับถนนบางนาตราดวงแหวนตะวันตกตะวันออกก็เดินทางออกไปต่างจังหวัดได้สะดวกเช่นกัน ตรงนี้เนี่ยทุกคนที่เป็นกำลังเดินอยู่เนี่ยเป็นทางเข้าโครงการหลักของลูกบ้านเนอะลูกบ้านที่ขับรถเข้ามาเนี่ยก็จะผ่านตัวรอพอเข้ามาแล้วก็วนไปทางด้านนี้ จุดสังเกตจุดหนึ่งที่คิดว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่เนี่ยก็คือว่าขนาดของส่วนกลางที่เป็นส่วนกลางพื้นราบที่เป็นสวนเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่มากทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีตัวตึกที่ออกแบบมาค่อนข้างโดดเด่น ทางอนันดาเนี่ยบอกว่าตัวตึกเนี่ยเขาต้องการที่จะออกแบบให้มันดูแปลกตา เพื่อที่จะได้สร้างเหมือนกับว่าสร้าง landscape ให้กับเมืองด้วย เขาก็เลยเลือกออกแบบตัวตึกเนี่ยให้มันดูมีความ modern ทันสมัย เขาเปรียบถ้าเกิดเปรียบเหมือนคนเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบงานเทคโนโลยีนิดนึง ก็จะมีความแบบโฉบเฉี่ยว เป็นคนที่อัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ตลอดเวลา ถ้าให้เอ่ยชื่อเหมือนคนเนี่ยเขาเอ่ยแบบว่าอาจจะเปรียบเหมือนอีลอน มัสก์เลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนตัวมองว่าค่อนข้างได้ผล เพราะอยากสังเกตดูตัวตึกของอนันดาทุกโครงการเนี่ยทั้งตัวแอชตัน ideo Q หรือว่า Mobi ก็ตามหรือว่า ideo ปกติก็ตามเนี่ยจะมีการออกแบบตึกที่เรียกได้ว่าโดดเด่น แล้วก็ไม่เหมือนใครมากจริงๆ โครงการนี้ก็เหมือนกันทุกคนเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของโครงการกับติ๊ดกันเลยดีกว่า
มาค่ะ รับไม้ต่อจากเบนค่ะ ตรงที่ติ๊ดยืนอยู่ตรงนี้ก็คือจุด drop off ค่ะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นล็อบบี้ค่ะ ต่อไปเราไปดูข้อมูลโครงการกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเราเดินผ่านจุด drop off เข้ามาภายในตัวอาคารก็จะเจอกับโถง foyer ที่จะเป็นทางแยกไปยังทั้งสองอาคารของตัวโครงการค่ะ เปรียบเสมือนจุดที่คนมาติดต่อ สามารถติดต่อได้โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในล็อบบี้ด้วยค่ะ ตัวอาคารมีความสูง 32 ชั้นเท่ากันทั้งสองตึก ออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยว แกนเป็นรูปตัว Y รับรองว่าห้องไม่บังวิวกันแน่นอน จำนวนห้องพักอาศัยรวมกันมีทั้งหมด 1,162 ยูนิต ร้านค้า 3 ยูนิต พื้นที่จอดรถ 547 คัน โดยการจอดรถที่อยู่รอบโครงการจะมีระบบ hydraulic parking ด้วยค่ะ กลับมาที่ล็อบบี้กันต่อ เมื่อเราเดินเข้ามาในแต่ละอาคารก็จะเจอล็อบบี้ที่หน้าตาเหมือนกันค่ะ มีพื้นที่นั่งแบ่งเป็นสัดส่วนออกไว้หลายโซนเลย ซึ่งล็อบบี้ในตึก B จะแตกต่างกันตรงที่มีออฟฟิศของนิติบุคคลอยู่ด้วย
ทุกคนจุดนี้ proudly to present มากต้องขอคั่น footage สักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ทุกคนผ่านตรงบริเวณล็อบบี้มาแล้วเนี่ยก็จะต้องทำการสแกนนิ้วหรือว่าคีย์การ์ดอีกรอบหนึ่งเพื่อเข้ามาบริเวณโถงลิฟต์แต่ก่อนจะถึงโถงลิฟต์เนี่ยมันจะเป็นตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุด mailbox ของแต่ละอาคารนะทุกคนซึ่งออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยมาก มันจะมีความเป็นแบบเอาตัว mailbox เนี่ยไปไว้กับผนังเป็นเหมือนทางเดิน ปกติแล้วเนี่ยคอนโดบางที่เนี่ยเขาจะเอา mailbox แยกไว้ใช่ไหม แต่ตรงนี้เนี่ยเป็น mailbox ในทางเดินไปยังโถงลิฟต์เลยนี่มีการออกแบบด้วยไฟ LED ต่างๆ ซึ่งโดยส่วนตัวคิดว่ามันสวยมาก ตรงนี้ตอนเข้ามาเห็นครั้งแรกคือแบบเฮ้ย mailbox ทำดีมาก สวยมากดูสิ นี่และถัดจาก mailbox เข้าไปก็จะเจอกับโถงลิฟต์ซึ่งโถงลิฟต์เนี่ยแต่ละอาคารจะมีลิฟต์ทั้งหมด 4 ตัวนะทุกคนก็คือเป็นลิฟต์แบบล็อกชั้น แตะคีย์การ์ดปุ๊บก็จะสามารถขึ้นไปได้เฉพาะชั้นที่ตัวเองพักเท่านั้น และนอกจากลิฟต์ 4 ตัวตรงนี้เนี่ยทุกคนก็จะมี service lift อีกอาคารละ 1 ตัวด้วยแยกกันไว้
พื้นที่ส่วนกลางชั้น 5 จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางหลักของโครงการค่ะ สามารถลงมาใช้งานได้ทั้งอาคาร A และอาคาร B เลย ซึ่งถ้าลงมาจากอาคาร A ก็จะเจอกับ social club ขนาดใหญ่ที่มีลูกเล่นการออกแบบที่น่าสนใจมากๆ เพราะมีทางเดินที่สามารถเดินเชื่อมกันมาจากชั้น 1 ที่บริเวณหน้าโครงการเลย เป็นกิมมิคทางเข้าโครงการที่เท่ดีค่ะ และส่วนที่เชื่อมกันระหว่าง 2 อาคาร จริง ๆ แล้วก็คือตัวสระว่ายน้ำนั่นเอง ซึ่งทางอนันดาบอกว่าที่ตั้งใจออกแบบสระว่ายน้ำให้มีรูปทรงแปลกตา เพราะ research มาแล้วว่าลูกบ้านส่วนมากต้องการใช้สระว่ายน้ำเพื่อแช่ตัว พักผ่อน จึงออกแบบให้มีลูกเล่นเหลี่ยมมุมที่สามารถใช้แช่น้ำเพื่อผ่อนคลายได้ แต่ขนาดก็ยังใหญ่พอที่จะว่ายน้ำออกกำลังกายได้ด้วยค่ะ
ทุกคนกิมมิคของตัวทางเดินรอบสระว่ายน้ำเนี่ยมันจะมีกิมมิคอยู่ด้วยกัน 2 อย่างก็คือ อย่างแรกไอตัวกระเบื้องที่เอาไว้บุทางเดินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรงพื้นหรือว่าผนังเนี่ยเป็นกระเบื้องที่ทางอนันดาเนี่ยเขานำเข้ามาจากอินเดีย เป็นกระเบื้องที่จะไม่อมความร้อนเนี่ยขนาดตากแดดมาทั้งบ่ายก็คือสามารถจับพิงแนบได้โดยที่มันไม่ร้อนด้วย และอีกอย่างหนึ่งทุกคนก็คือเป็นพื้นที่นั่งเล่น แต่ว่ากิมมิคของเขาเนี่ยคือเขาทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นเหมือนเป็นแบบว่าถ้ำแบบนี้ คือมันจะอยู่ด้านใต้สระว่ายน้ำพอดี มันก็จะเป็นมีความถ้ำมีความแบบเป็นพื้นที่นั่งเอาไว้ซ่อนตัว สามารถมานั่งเล่นกันได้ แล้วก็ข้างในนี้จะอุณหภูมิจะไม่สูงมาก ค่อนข้างเย็นตลอดทั้งวันด้วย ก็นั่งคุยกันแล้วก็ชมสวนไปก็ได้เช่นกันทุกคน
พื้นที่ส่วนกลางส่วนสุดท้ายอยู่ที่บริเวณชั้น 32 ของอาคาร A ค่ะ เป็นพื้นที่ panoramic lounge ซึ่ง take view โค้งแม่น้ำเจ้าพระยาและบางกระเจ้า รวมถึงตึกของกรุงเทพมหานครได้สวยงามมากๆ เพราะตัวพื้นที่ชมวิวจะเป็นทรงสามเหลี่ยม ยื่นไปทางด้านหน้านิดหน่อย take ได้ทั้งวิวพระอาทิตย์ตกฝั่งสมุทรปราการ และวิวเมืองยามเย็นเลย อีกทั้งพื้นที่วิวฝั่งนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นพื้นที่ของกรมสรรพาวุธทหารเรืออีกด้วย ฉะนั้นจึงมั่นใจได้เปราะหนึ่งเลยว่าวิวจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปได้ง่าย ๆ อย่างแน่นอน
ต่อไปทุกคนมาดูในส่วนของห้องตัวอย่างกันบ้างดีกว่า ห้องตัวอย่างของโครงการ IdeoMOBI Sukhumvit EastPoint เนี่ยเขาจัดมาให้เราดูทั้งหมด 3 ห้องด้วยกัน เป็นแบบ Studio 1 Bedroom แล้วก็ 2 Bedroom เนาะ ห้องตัวอย่างห้องแรกเนี่ยถูกวางไว้ในชั้น 10 ทุกคนมาเริ่มกันที่แบบ 1 Bedroom ขนาด 35 ตารางเมตรก่อน โดยห้องทุกห้องในโครงการเนี่ยทุกคนจะถูกขายเป็นแบบ fully fitted เนาะก็คือแถมเฟอร์นิเจอร์เฉพาะบางส่วนเท่านั้น โดยที่นี่เนี่ยจะแถมเฉพาะตัวเคาน์เตอร์ครัวอุปกรณ์ครัวอย่างเช่น ซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้าและก็เครื่องดูดควัน และก็สุขภัณฑ์ในห้องน้ำเท่านั้น ไม่มีตู้เสื้อผ้าหรือว่าตัวฐานเตียง แต่ว่า air conditioner ทั้งหมดในห้องนี้เนี่ยสองตัวแถมให้ทั้งหมดเลยอ่ะมาดูในส่วนแรกกันก่อน ส่วนแรกเนี่ยเป็นส่วนของครัว เมื่อเปิดประตูห้องเข้ามาเนี่ยเราจะผ่านตัว digital lock ของเยลมาก่อนนะทุกคน แล้วก็จะเจอกับส่วนของครัว ส่วนของครัวเนี่ยเขาจัดวางมาให้เป็นครัวเปิดแบบนี้เลยทุกคน ตัวเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยทุกคนขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่ถามว่าพอเพียงกับการใช้งานในห้องขนาด one bed ไหม โดยส่วนตัวคิดว่าพอเพียงแล้ว ตัว top ด้านบนเนี่ยเป็นสีดำ และก็ตัวไม้เป็นบานสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ มีชั้นวางไมโครเวฟมาให้ ตัวไมโครเวฟไม่ได้แถมมาทุกคน สิ่งที่แถมมาก็คือเป็นซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้า และก็เครื่องดูดควันของเตก้าทั้งหมดเลย แล้วก็หน้าบานทุกบานเนี่ยเป็นแบบ soft close แบบนี้ แล้วก็มีถังขยะแบบติดกับบานประตูแถมมาให้ด้วย ตรงบริเวณข้างกันเนี่ยก็เป็นพื้นที่สำหรับวางตู้เย็นเนาะ ตรงนี้ก็สามารถวางตู้เย็นขนาดประมาณสัก 8 คิว 9 คิว 2 ประตูแบบนี้ก็ยังแบบมีพื้นที่เหลือเฟือเลย ถัดมาติดกับส่วนของครัวแล้วก็พื้นที่กินข้าวเนี่ยก็จะเป็นส่วนของพื้นที่นั่งเล่นทุกคน ตัวพื้นที่นั่งเล่นเนี่ยขนาดค่อนข้างกว้าง เอาจริงๆเนี่ยคิดว่าสามารถวางโซฟาแบบตัว L น่าจะพอได้เลย แล้วก็แบบเป็นโซฟาขนาด 3 ที่นั่งได้ ระยะของการดูทีวีเนี่ยทุกคนสามารถใส่ทีวีขนาดประมาณสัก 55 นิ้วได้ ประมาณสัก 50-55 นิ้วกำลังดี แต่ว่าถ้าเกิดเป็น 60 62 นิ้วเนี่ยคิดว่าน่าจะใหญ่เกินไปเนาะ ตรงนี้มีแอร์ของไดกินทางโครงการแถมให้เช่นเดียวกัน อ่ะส่วนต่อไปเราไปดูในห้องนอนกันทุกคน ในห้องนอนเนี่ยก็จะกั้นด้วยผนังแบบผนังอิฐผนังปูนแบบนี้เลยค่อนข้างเก๋มากทีเดียว พอเข้ามาปุ๊บทางด้านขวาเป็นพื้นที่ที่โดยส่วนตัวชอบมากในห้องแพลนนี้ก็คือว่าเป็น walk-in closet นี่คือ walk-in closet เขาเป็นแบบว่าเป็นช่องสามารถวางโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ทำเป็นตู้ built-in สองข้างก็คือได้สวยงามมากเลยทีเดียว ส่วนต่อไปก่อนจะเข้าไปในห้องนอนเนี่ยขอดูห้องน้ำก่อน ตัวห้องน้ำห้องนี้เนี่ยมีความเก๋ตรงที่ว่าเป็นห้อง Type 1 bedroom ที่มีอ่างอาบน้ำด้วยอ่ะเข้าไปดูกัน ตัวห้องน้ำของห้อง Type 1 bedroom 35 ตารางเมตรเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้ห้องน้ำแบบมีอ่างอาบน้ำหรือเป็นแบบแค่ rain shower ธรรมดาเนาะโดยในห้องตัวอย่างเนี่ยเขาจัดมาให้เป็นแบบ bathtub ก็คือเป็นแบบอ่างอาบน้ำแล้วก็มี rain shower ให้บริเวณด้านข้างนี้ด้วย ทุกอย่างนี้แถมให้เหมือนกับห้องตัวอย่างเลยก็คือมีฉากกั้นอาบน้ำแบบนี้ สุขภัณฑ์ทั้งหมดทั้งอ่างล้างหน้า ตัวเคาน์เตอร์ตรงนี้กระจก ราวแขวนผ้าเช็ดตัว แล้วก็สุขภัณฑ์ที่เป็นโถสุขภัณฑ์เนี่ยก็แถมให้ทุกอย่างเป็นของแบรนด์ American Standard นะทุกคน และความพิเศษของห้องน้ำเนี่ยทุกคนยังไม่หมดแค่นี้นี่จ้ะดูตรงนี้ ห้องน้ำเนี่ยเขาเป็นแบบว่า sexy shower อ่ะ sexy shower คือว่าลงอ่างก็คือแบบสามารถที่จะตีฟองแล้วก็ขัดตัวถูตัวไปได้ถ้าเกิดเราเป็นแฟนกันอย่างนี้ คุณผู้ชายก็นอนดูตรงนี้เราก็อาบน้ำแล้วก็แบบดูทีวีไปด้วยได้
บ๊ายบาย <laughs>
อันนี้
ฉันว่าไม่น่าจะได้ดูอยู่ตรงนี้
<laughs> ถือว่ามีความเก๋มาก อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยู่คนเดียวเหงาๆหรือว่าแบบเฮ้ยยังเขินแฟนอยู่ก็ติดม่านเอาก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนมาบ้านก็ต้องติด คือติดม่านเถอะตรงเนี้ยเนาะโอเค ส่วนบริเวณนี้ทุกคนเป็นบริเวณของห้องนอนแล้ว ตรงนี้เนี่ยห้องนอนเนี่ยในห้องตัวอย่างเนี่ยเขาวางเตียงขนาดประมาณ 5 ฟุตมาให้ซึ่งมันก็จะเหลือพื้นที่ด้านข้างเตียงเนี่ยทั้งสองข้างเลย
อืม
ก็คือสามารถวางโต๊ะที่เป็นโต๊ะหัวเตียงได้ทั้งสองข้างเลย หรือใครที่อยากจะวางเตียงขนาดใหญ่กว่านี้เนี่ยแนะนำให้วางชิดผนังด้านใดด้านหนึ่งไปน่าจะดีกว่า ส่วนพื้นที่ตรงบริเวณปลายเตียงเนี่ยก็มีการติดตั้งแอร์มาให้ของไดกินเหมือนกันนี่ก็แถมให้เนาะ แล้วก็มีงานระบบสำหรับติดตั้งทีวีแขวนผนังมาให้ด้วย ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับห้องนั่งเล่นเลยคือมันจะเป็นตัววาล์วเข้าไป ตรงนี้เนี่ยถ้ากะด้วยสายตาเนี่ยสิ่งที่เหมาะจะทำตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นพวกโต๊ะ
โต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่โต๊ะเครื่องแป้งก็ได้แต่ว่าเขามีตัว walk-in closet แล้วก็อาจจะเป็นแบบแต่งตัวในนั้น
เอาเหรอ
แต่ว่ามาแต่งหน้าตรงนี้เพราะว่าได้แสงธรรมชาติอะไรด้วยอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเก๋ชอบไหมห้องนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม ชอบชอบชอบ
ดีเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องแบบสตูดิโอกันทุกคน ห้องต่อมาทุกคนห้องนี้เนี่ยเป็นห้องตัวอย่างแบบสตูดิโอขนาด 24 ตารางเมตรเนาะเมื่อเข้ามาเนี่ยก็จะต้องเข้ามาผ่านกับตัว digital door lock ของเยลเหมือนกัน ห้องนี้เนี่ยจะแถมแอร์ให้ทั้งหมด 1 ตัว ก็คือในบริเวณพื้นที่พักผ่อนตรงนี้ พอเข้ามาในห้องเนี่ยก็จะเจอกับส่วนพักผ่อนก่อน อันประกอบไปด้วยพื้นที่นั่งเล่น พื้นที่ทานข้าวแล้วก็บริเวณห้องนอนเนาะเอาเริ่มตรงนี้ก่อนตรงพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้เนี่ยทุกคน ถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งใจจะทำพื้นที่นั่งเล่นกับทานข้าวไว้คู่กันแบบนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะวางโซฟาขนาด 3 ที่นั่งได้ วางยาวไปตรงบริเวณนู้นเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยระยะดูทีวีเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นห้องที่เขาเรียกว่าห้องค่อนข้างหน้ากว้างเนาะจะสามารถวางทีวีขนาดประมาณสัก 50-55 นิ้วได้ จริงๆ ห้องนี้เนี่ยอาจจะไปได้ไกลถึง 60 นิ้วเลยด้วยซ้ำทุกคนเพราะผนังตรงนี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็ระยะดูทีวีเนี่ยค่อนข้างกว้างเนาะขยับมานิดนึงในห้องตัวอย่างเนี่ยตรงบริเวณนี้เนี่ยเขาวางเป็นโต๊ะทานข้าวแบบ 2 ที่นั่งมาให้เนาะแต่ว่า ถ้าเป็นเราเราไม่แนะนำว่ามันอยู่ติดกับเตียงเลยมันอาจจะแบบว่า <laughs> แปลกๆนิดนึงส่วนบริเวณห้องนอนเนี่ยในห้องตัวอย่างห้องนี้เนี่ยเขาวางเตียงขนาด6ฟุตมาให้เลยก็เลยจะสังเกตได้ว่าเตียงเนี่ยไซส์มันค่อนข้างที่จะพอดีมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กัน2คนและตัวไม่ได้แบบใหญ่มากก็วางเตียงขนาด5ฟุตก็นอนสบายแล้วมันจะทำให้มีพื้นที่บริเวณข้างเตียงเหลือเพิ่มเติมอีกตรงบริเวณปลายเตียงเนี่ยทุกคนเขา built-in มาให้เป็นในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนาะอันนี้คือ built-in เป็นห้องตัวอย่างเฉยๆนะตัวห้องจริงเนี่ยไม่ได้แถมให้เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นตำแหน่งที่เหมาะกับการวางโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้เสื้อผ้าแล้วแหละก็คือเป็นขนาดที่พอเหมาะดีแต่ว่าจะไม่สามารถติดทีวีอีกเครื่องตรงนี้ได้ส่วนหน้าต่างเนี่ยทุกคนก็จะเป็นหน้าต่างบานที่ใหญ่เกือบเต็มผนังเลยมีตัวบานกระทุ้งมาให้เนาะเป็นช่องแสงที่ถือว่าเป็นช่องแสงหลักของห้องนี้เลยห้องเมื่อกี้ก็จะเป็นช่องแสงหลักทั้งห้องนั่งเล่นและก็ห้องนอนเนาะแต่ว่าเราลืมพูดแล้วก็มาพูดห้องนี้แทนต่อไปส่วนของครัวชอบไหม
ตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำเป็นครัวปิดที่อยู่ติดกับระเบียงได้ด้วยเพียงแค่กั้นตรงนี้เอง
เพราะว่า ถูกต้องเพราะว่าห้อง type นี้เนี่ยมันเป็นห้องที่ค่อนข้างหน้ากว้างเนาะฉะนั้นเนี่ยเขาจะสามารถแยกเขาเรียกว่าแยกส่วนใช้สอยกับส่วนพักผ่อนออกจากกันได้ตรงนี้เนี่ยเจอบอกว่าลูกบ้านก็นิยมทำเป็นแบบครัวปิดกันหรือว่าบางคนเนี่ยก็จะทำเป็นห้องนอนแบบปิดก็ได้แต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะทำผนังบานเลื่อนตรงนี้เนี่ยมันต้องเอาเตียงให้เล็กลงแล้วก็วางชิดฝั่งนู้นไปก็แล้วแต่คนจะเลือกจะกั้นตรงนี้หรือว่ากั้นฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม จ้ะ อืม อ๋อมันต้องกั้น จ้ะ แล้วแต่สะดวกเนาะ
ใช่ส่วนบริเวณในครัวเนี่ยทุกคนก็จะเป็นชุดครัวเดียวกับห้อง type เมื่อกี้เลยก็คือเหมือนกันหมดทุกอย่างของที่แถมให้ก็คือเหมือนกันเป็นของเทก้าเหมือนกันแล้วก็มีที่วางตู้เย็นมาให้ขนาดค่อนข้างใหญ่ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นระเบียงทุกคนที่เป็นระเบียงที่เอาไว้ซักล้างได้คือมีงานระบบท่อน้ำดีน้ำทิ้งมาให้แล้วเรียบร้อยก็คือวางเครื่องซักผ้าได้ส่วนคอมแอร์เนี่ยเขาแขวนไว้ด้านบนเนาะเป่าเข้าด้านในตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเราทำราวแขวนเสื้อผ้าน่าจะแห้งได้ไวส่วนห้องน้ำทุกคนห้องน้ำในห้องนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำแบบ
จ้ะ อืม อืม จ้ะ แห้ง
hand shower เนาะก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยมาตรฐานในการทั้งโครงการเลยเป็นสุขภัณฑ์ของ
อ่ะ จ้ะ
American Standard อ่ะมาต่อไปเดี๋ยวไปดูห้องแบบ
อเมริกา
two bedroom ซึ่งเป็น type ที่ใหญ่เกือบที่สุดของโครงการนี้กันห้องสุดท้ายทุกคนเป็นห้องตัวอย่างแบบ2ห้องนอนขนาด56ตารางเมตรเนาะห้องนี้ขอบอกว่ากว้างมากด้วยความที่ห้องทุก type ของโครงการนี้เนี่ยเป็นแบบหน้ากว้างใช่ไหมพอเป็นแบบ2ห้องนอนเนี่ยก็ยิ่งกว้างเข้าไปอีกพอเข้าประตูมาเนี่ยส่วนแรกทุกคนก็จะเป็นส่วนของครัวก่อนส่วนของครัวเนี่ยวัสดุเคาน์เตอร์หรือว่าสิ่งของที่ทางโครงการแถมมาให้เนี่ยจะเหมือนกับห้องใน type อื่นๆเลยแต่ว่าเพียงแค่เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็มีช่องสำหรับใส่เครื่องซักผ้ามาให้เท่านั้นเองแล้วก็ส่วนตู้เย็นเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านนี้ในห้องตัวอย่างเนี่ยเขาวางตู้เย็นแบบขนาดใหญ่สุดมาเลยแบบ2ประตูเนอะก็คือสามารถรองรับได้หรือว่าถ้าเกิดใครจะวางตู้เย็นที่เล็กกว่านี้ลงหน่อยเนี่ยก็ยังสามารถวางได้เช่นกันทุกคนส่วนตรงข้ามกับครัวเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นและก็พื้นที่ทานข้าวเนอะคือตรงนี้เนี่ยมันจะเปรียบเสมือนกับโถงกลางของบ้านนั่นแหละ
จ้ะ
อันนี้เป็นโถงกลางที่จะจำแนกเป็นห้องต่างๆทุกคนตรงบริเวณนี้ก่อนเอาบริเวณโต๊ะทานข้าวก่อนโต๊ะทานข้าวเนี่ยทางโครงการเขาวางมาให้ดูเป็นแบบ4ที่นั่งเนาะก็คือขนาดของโต๊ะทานข้าวเนี่ยก็เรียกได้ว่าพอดีกับขนาดของตัวยูนิตแหละ2ห้องนอนก็มี4โต๊ะทานข้าวก็ถูกต้องแล้วและบริเวณตรงข้ามกันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่น
จ้ะ
อ่ะ รับลมรับแดดซะหน่อย ซึ่งพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้เนี่ยเขาก็วางโซฟาแบบ2ที่นั่งมาให้
อืม
พร้อมกับทีวีตรงนี้เนี่ยตัวผนังทีวีทุกคนมันจะค่อนข้างขนาดฟิตนิดหนึ่งก็คือสามารถติดทีวีได้ขนาดใหญ่แค่พอเท่ากับผนังตรงนี้ก็ประมาณสัก 50 นิ้วเนาะส่วนตัวโซฟาเนี่ยเขาวางมาให้แบบ2ที่นั่งเนาะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดอยู่แบบห้อง2ห้องนอนแบบนี้เนี่ยวางโซฟาขนาด2ที่นั่งเนี่ยอาจจะเล็กไปสักหน่อยก็ไม่เป็นไรที่เหลือก็นั่งดูตรงโต๊ะกินข้าวก็ได้ก็คือนั่งทานข้าวไปดูทีวีไปเฮ้ยว่า
อ่ะ อืม อ่าได้เหมือนกัน
50 นิ้วอะ
ได้ได้ได้
มันนั่งระยะนี้มันก็ยังพอมองเห็นก็จะได้แบบกินขนมไปดูทีวีไปก็โอเคเหมือนกันส่วนบริเวณติดกับตัวห้องนั่งเล่นทุกคนตรงนี้เนี่ยตลอดแนวกระจกเนี่ยมันเป็นประตูระเบียงเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาปิดไว้เพราะว่ามันยังไม่ค่อยเรียบร้อยเนาะก็ให้รู้กันว่าตรงนี้เนี่ยคือระเบียงถ้าเกิดเป็น
โอเค จ้ะ อืม จ้ะ
type 2ห้องนอนที่หันเข้ามาทางด้านสระว่ายน้ำเนี่ยออกไปที่ระเบียงปุ๊บก็จะเจอกับสระว่ายน้ำด้วยก็คือเป็นวิวที่ค่อนข้างสวยเลยเนาะต่อไปเราไปดูห้องนอนเล็กกันก่อนขอเรียกว่าห้องนอนรองดีกว่า
อืม ทำไมต้องไปห้องนอนเล็กก่อนทำไมเราไปห้องนอนใหญ่ก่อนไม่ได้
เพราะว่าเราจะได้อธิบายถึงห้องน้ำ
อ่า
ตรงนี้ก่อนด้วย ตรงบริเวณครัวเนี่ยจะมีประตูห้องน้ำกับห้องนอนเล็กขอให้เรียกว่าห้องนอนรองดีกว่าอย่างที่บอกเพราะว่าขนาดเนี่ยมันไม่ได้เล็กเลย
อืม อืม โอเค ใช่มันใหญ่มากเลย
พอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับโถงที่เป็นแบบโถงวางเตียงเลย
อ่า
ก็จะสามารถวางเตียงนอนขนาด 5 ฟุตได้ แล้วก็ตรงบริเวณปลายเตียงเนี่ยมีการติดตั้งงานระบบสำหรับติดตั้งทีวีแขวนผนังเอามาไว้ให้ด้วย
จ้ะ
และบริเวณข้างกันนี้ก็มีตู้เสื้อผ้านะทุกคน
อืม จ้ะ
เอาจริงๆ เตียงเนี่ย6ฟุตอะได้ เพราะว่าพื้นที่ด้าน 2 ด้านเนี่ยก็ยังเหลืออยู่ ก็คือเหลือพอสมควรเลย 6 ฟุตนี่ว่าโอเคสบายๆ
จ้ะ
ก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ห้องนอนเล็ก ให้เรียกว่าห้องนอนรองแล้วกัน
อืม
ส่วนห้องน้ำของห้องนอนรองเนี่ยทุกคนมันจะเป็นห้องน้ำที่สามารถเชื่อมกับตัว ห้องนั่งเล่นได้ เปิดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำหน้าตามาตรฐานเลย แล้วก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นแบบนั้นอ่ะต่อไปตัวห้องนอนหลักหนูฉันออกประตูนู้นเข้าประตูนี้แบบเป็นหนูแฮมสเตอร์ พอเดินออกจากห้องนอนรองกับตัวห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำของห้องน้ำรวมเนี่ยก็เดินไปฝั่งตรงข้ามทุกคน
อ่ะ จ้ะ
ฝั่งตรงข้ามนี้เปิดประตูเข้าไปซิตินา
ก็จะเจอกับห้องนอน
ห้องนอนหลักห้องนอนนี้เนี่ยขนาดมันไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย ตรงนี้ก็คือวางเตียงขนาด 5 ฟุตหรือ 6 ฟุตก็ได้ก็ยังมีพื้นที่บริเวณข้างเตียงเหลือ
อ่าฮะ
อันนี้เนี่ยด้วยความที่ประตูทางเข้ามันติดกับทางหัวเตียงเนาะ
จ้ะ
เราก็จะแนะนำให้วางเตียงชิดผนังไปเลย
อืม
มันจะได้เหลือสเปซตรงนี้เพื่อเอาไว้แต่งตัวหรือว่าทางเข้าออกอะไรเนี่ยมันจะได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ปลายเตียงเนี่ยเขามีการติดตั้งงานระบบสำหรับทีวีแขวนผนังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยส่วนบริเวณด้านนี้เนี่ยทุกคนก็จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำตัวห้องน้ำเนี่ยก็จะหน้าตามาตรฐานเดียวกันเหมือนกันหมด
จ้า อืม
แต่ว่าสิ่งที่พิเศษคือ ห้องนี้มีอ่างอาบน้ำด้วย ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นห้องนอนหลักเนาะก็เลยมีอ่างอาบน้ำมาให้ ก็จะมีวิวหน้าต่างแบบนี้ทุกคนก็แบบ
แต่ห้องแรกก็มีอ่างอาบน้ำนะ
ใช่แต่ว่าอันนั้นคือเป็นห้อง one bedroom type พิเศษ
อ่า
ห้องนี้เป็นแบบ two bedroom แล้วก็ในห้องนอนหลักก็เลยมีแบบนี้ด้วย ก็มีเป็นตัว
เลิศ
hand shower ให้แล้วก็อ่างอาบน้ำแบบนี้ก็คือสามารถเปิด
เลิศ
รับวิวรับอะไรได้แสงเสริงต่างๆนะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นสุขภัณฑ์ของ American Standard เช่นเดียวกัน ก็จะมีประมาณนี้ทุกคนสำหรับห้องตัวอย่างของโครงการ IdeoMOBI Sukhumvit EastPoint ก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันก่อนจะจบรายการเนาะ อ่ะโอเคทุกคนก่อนที่จะจบรายการในวันนี้เรามาสรุปตัวโครงการกันหน่อยดีกว่า ตินนาชอบอะไรในโครงการนี้
ชอบดีไซน์ตึกแล้วก็ห้องหน้ากว้าง
โอเค มาเรื่องดีไซน์ก่อนเรื่องดีไซน์เธอชอบเนี่ยถูกต้องแล้ว เพราะว่าทางอนันดาเขาตั้งใจออกแบบโครงการนี้มากๆ อย่างที่บอกว่าเขาวาง
จ้ะ
position ของแบรนด์ ideo MOBI ตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับคนที่ชอบในเทคโนโลยี
อืม อืม
มีความแบบสมัยใหม่ แล้วก็มีความแบบล้ำยุคนิดนึง ซึ่งตัวตึกเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างสวยและก็โดดเด่นทำให้เมืองมันดูแบบเป็นเมืองแบบยุคใหม่มากขึ้นเนาะก็ค่อนข้างสวยเลย
อืมอืมอืมจริง
ตัวตึกเนี่ยทั้งสองตึกเนี่ยเป็นตึกที่เป็นตึกแกน Y รูปตัว Y เนาะ
อ่ะ
ฉะนั้นข้อดีก็คือว่าห้องมันจะไม่บังวิวกันแล้วก็เป็นการใช้พื้นที่ของโครงการเนี่ยได้อย่างโอเคมากทีเดียว ได้อย่างแบบเขาเรียกว่าใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดกับพื้นที่ของโครงการด้วย
อืม
ส่วนตัวห้องหน้ากว้างเนี่ยเหมือนกับเป็นจุดเด่นของทุกยูนิตในนี้เลย
อ่ะ
ห้องหน้ากว้างหมายความว่าจากประตูนั้นถึงสุดห้องฝั่งนี้เนี่ยมันจะแคบแต่มันจะกว้างด้านนี้มันก็จะเป็นห้องหน้ากว้างนั่นเอง
จ้ะ
มันทำให้เป็นยังไง สังเกตว่าห้องสตูดิโอเป็นยังไง มันกั้นเป็นสัดส่วนได้เนื่องจากมันหน้ากว้างใช่ไหม
จ้ะ
ถ้าเกิดเป็นโครงการอื่นๆที่เราเคยเห็นเนี่ยห้องสตูดิโอเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ห้องหน้ากว้างเนี่ยมันยาวเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นครัวนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอน
ใช
ซึ่งมันไม่เป็นสัดส่วนเลย
่
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นสัดส่วนมากๆ
ใช่จ้ะ
ทีนี้ก็เลยขอมาดูเรื่องราคากันสักหน่อย ห้องตัวเริ่มต้นของโครงการ IdeoMOBI Sukhumvit EastPoint เนี่ยก็คือขนาดสตูดิโอ 25 ตารางเมตรที่เราไปดูมาเมื่อกี้เนาะ
อ่ะ เริ่มต้น
ราคาตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเช็คเว็บเลย วันนี้ทุกคนวันนี้คือวันที่ 1 ตุลาคม
จ้ะ
2563
จ้ะ
อ่ะเจอแล้วทุกคน อันนี้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ AnandaDevelopment เลยนะ
อืม
ราคาเริ่มต้นตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วย IdeoMOBI Sukhumvit EastPoint ยูนิตสวยล็อตใหม่ราคาเดียว 2.69 ล้านบาท
เฮ้ยถามจริง
2.69 ล้านบาทตินนา
จริงเหรอ
ในทำเลที่ห่าง BTS แค่ 250 เมตร แล้วดีไซน์ตึกล้ำแบบนี้ ส่วนกลางล้ำแบบนี้ 2.69 ล้านบาทเท่านั้น และยังมีรับเพิ่มสูงสุดอีก 100,000 บาทด้วย
จริงเหรอ
อันนี้เป็นโปรโมชั่นของอนันดานะทุกคน อันนี้คือเราเปิดหน้าเว็บไซต์ให้ทุกคนดูเลย ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ AnandaDevelopment ได้เลย ก็ search หาโครงการ IdeoMOBI Sukhumvit EastPoint East Point นะทุกคนไม่ใช่ East Gate นะ <laughs> East Gate คือข้างๆกัน อันนี้คือโครงการแบบคือ East Point นะทุกคนอ่ะโอเค
จ้ะ
ก็ประมาณนี้ส่วนตัวชอบมาก แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยจะมีรีวิวบทความของโครงการนี้ด้วย
จ้ะ
เปปิเป็นเขียนเองอีกแล้วนะจ๊ะก็เดี๋ยวรอดูกันตัวบทความนี้ก็จะละเอียดกว่านี้มากๆ แล้วก็ถ่ายรูปมาฝากกันด้วยเป็นรูปโครงการที่แบบเสร็จสมบูรณ์เตรียมที่จะส่งมอบเตรียมที่จะขายล็อตสุดท้ายเรียบร้อยแล้วด้วย ก็รอติดตามกัน
โอเคค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบโครงการนี้ และอยากติดตามเราในโครงการต่อๆไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ